สวัสดีครับ ผมเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาหดน้ำสวนบักทุเรียนอยู่จังหวัดมหาสารคามว่าอยู่สารคามก็ปลูกทุเรียนได้คือกันครับ นี่ครับเป็นทุเรียน ทุเรียนตัวนี้ได้แปดเดือนครับ ปลูกเพราะว่าเฮางบประมาณหน่อยเฮาใส่กิ่งโตะกิ่งที่เขาเสียบยอดมาต้นน้อยๆต้นละเจ็ดสิบแปดสิบบาทครับมาปลูกขึ้นมามาเบิ่งครับมาเบิ่งไกลๆเบิ่ง ความงามของทุเรียนครับ แท่งยอดสมบูรณ์ครับ คือว่าทุเรียนสารคามผ่านผ่านหนาแรงมาแล้วก็ถือว่า มีความสำเร็จไปมีเป็นที่น่าพอใจเยอะ ได้ประมาณสิบต้นครับสร้างมาเพิ่มอีกสิบห้าต้นนี่ครับการให้น้ำมาเบิ่งครับ นี่ครับ กระติกนี่กระติกน้ำมันยี่สิบลิตรนี่ มีประโยชน์กับกระติกเก่านี่มาจ่อหู้ครับนี่ครับ มาจ่อหู้ครับนี่นี่ครับนี่ครับ จ่อหู้ใส่ระบบน้ำเพราะว่า อีสานเฮามันแห้งแล้ง เพราะว่าเฮามาหดน้ำซุมื้อก็บ่ได้มันบ่ว่างมันธุรกิจหลายเฮามันธุรกิจ พ่อไข่แน่บัดนี้เฮาก็ต้องใช้กระติกนี่เป็นเป็นให้ดูแลคือโบราณว่าครับการปลูกทุเรียนคือการเลี้ยงลูกน้อยนั่นล่ะ อันนี้คือกันครับเฮาค่อยๆประคบประหงมให้น้ำทีละนิดทีละน้อยครับนี่ครับคือเอาไม้นี่เสียบเข้าไปครับนี่ครับ เสียบเข้าไปในหูนะครับ แล้วก็น้ำเติมครับให้น้ำเติม พอน้ำเติมแล้วก็เบิ้งระบบน้ำครับบัดนี้ ว่าน้ำเขาสิซึมบ่ซึมครับ เอาเบิ้งให้ครับเบิ้งน้ำสิบัดนี้ แล้วมันมาตั้งน้ำไว้ครับนี่ ว่าน้ำสิซึมบ่ซึมครับเบิ้งระบบน้ำให้ครับนี่ครับ ก็แต่เบิ้งทีนี้เขาเปิดแห้งสิไหลแห้งสิครับเขาดันเข้าไปเสียเข้าไปครับนี่มันสิไหลคอย คือคือนี่ครับนี่ก็เลยมันอันนี้มันมันน้ำพุ่งอยู่ครับต่อไปมันเป็นน้ำหยด นี่ครับเริ่มหยดแล้วนี่ ก็เป็นน้ำหยดมันติ๊กติ๊กยี่สิบลิตรนี่มันจะอยู่อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับทุเรียนนี่ครับนี่คือทุเรียนสารคามครับมาเบิ่งครับตัวนี้ก็งาม นี่พี่น้องทุเรียนสารคาม ตากแดดกับบ่ย่านครับ เพราะว่า เฮาให้น้ำสม่ำเสมอบ่ได้ให้หลายให้ประมาณปริมาณทีละน้อยๆแต่ว่าให้ไปเรื่อยอย่าให้มันขาดน้ำ นี่แหละครับเป็นทุเรียนสารคามมาเบิ่งกับความงามการแทงยอดของเขา ยอดเขาจะเดินตลอดครับ นาแรงยอดยอดเขาก็เดินครับนะครับเดินตลอดสวยครับตัวนี้สวย นี่ครับที่น้ำ นี่ครับนี่ครับ อันนี้มีประโยชน์พี่น้องนี่ น้ำดึงออกครับมันที่น้ำไหลออกนี่ครับ แล้วเขาก็ไม่เสียบไว้ ปั๊บ มันจะเป็นน้ำซึม เอาบ่ครับเบิ่งต่อ อันนี้มันเป็นทุเรียนนะพี่น้อง มันเป็นบักมี่บักมี่สารคามมันเป็นต้นทุเรียนครับ นี่ครับต้นนี้ได้แปดเดือนกันครับ คือว่าพ่อผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ร้อนก็ผ่านมาแล้วหนาวก็ผ่านมาแล้วต่อไปเขาฤดูฝนเขาไม่ได้ซีเรียสบัด มีแต่มีแต่เลือดเจริญเติบโตไปต้องใช้ปีนาเนี่ยประมาณนี้ครับต้องใช้สามปีจะได้กินด้วย ผมมีอย่างไรนะครับเคล็ดลับน้อยๆจาก กระติกน้ำแบบพอเพียง ครับนี่แหละครับระบบน้ำหยด นี่ครับ ระบบน้ำหยด นี่ครับ น้ำซึมแบบพอเพียง นี่พี่น้องน้ำซึมแบบแค่พอเพียงเลย เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามให้แน่เพราะว่าตอนนี้สารคามก็จะพยายามปลูกทุเรียนให้มันได้นะครับนี่ครับกำลังงามครับกำลังแท่งยอดขึ้นสม่ำเสมอ เล็กๆน้อยๆจากเกษตรหมูพอเพียงนะครับเนาะเคล็ดลับระบบน้ำแบบพอเพียงสวัสดีครับ